PCM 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 UF อำเภอรพร้าวตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ประมาณ1148ตารางกิโลเมตรลักษณะภูมิประเทศท,ทอดยาวจากด้านเหนือลงมาทางใต้แม้ถูกโอบล้อมด้วยทิวเขาสูงสลับซับซ้อนและมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้แต่วิถีชีวิตของผู้คนก็ล้วนมีความต้องการความมั่นคงทางพลังงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตไม่ต่างจากชุมชนเมืองทั่วไปโดยเฉพาะสียลภาพด้านไฟฟ้า จึงเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตและพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นเพื่อจำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้มีความเพียงพอต่อความต้องการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้เตรียมแหล่งจ่ายให้พื้นที่จำนวน4ส,สถานีไฟฟ้าทั้งจากอำเภอแม่ริมอําเภอเชียงดาวอําเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่และอําเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายโหลดส่วนใหญ่ของที่นี่จึงอยู่ปลายสายจำหน่ายแม้สถานีไฟฟ้าเวียงป่าเป้าที่อยู่ใกล้อําเภอพร้ามากที่สุดก็ยังมีระยะทางจ่ายไฟผ่านป่าเขากว่า60กิโลเมตร โดยอาศัยอุปกรณ์ Automatic วอ l t a g e r กู u เ a เตอหรือ AVR เพื่อรักษาระดับแรงดันไฟฟ้าเมื่อเกิดเหตุขัดข้องจึงต้องใช้เวลานานในการค้นหาสาเหตุและถ่ายเทโหลดไปรับไฟจากแหล่งจ่ายไฟฟ้าสำรองในสภาวะฉุกเฉินแรงดันไฟฟ้าจะต่ำกว่ามาตรฐานการให้บริการส่รงผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของชุมชนเรื่อยมาในช่วงปี2561ถึงปี2564 ที่นี่เกิดปัญหากระแสไฟฟ้าขัดข้องบ่อยครั้งแม้สถิติเหตุไฟฟ้าดับที่เกิดขึ้นจะยังคงมีค่าดัชนีอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าแต่ด้วยความห่วงใย,ยผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและเพื่อรักษามาตรฐานความเชื่อมั่นของระบบไฟฟ้าในอำเภอคราวทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ส่วนราชการและผู้นำชุมชนต้องหาหรือร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จึงเร่งดำเนินการศึกษาหาเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสมรวดเร็วและคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญโดยได้จัดทำแผนงานศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการหรือ feasibility study ก่อนจะได้ข้อสรุปว่าจากลักษณะภูมิประเทศที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงชัน ทำให้การพัฒนาระบบไฟฟ้าด้วยวิธีการปักเสาพาดสายทำได้ยากในขณะที่การติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่หรือ BESS สามารถดำเนินการได้ทันทีบนพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพร้าวการติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่เป็นเทคโนโลยีที่สามารถรองรับการจ่ายไฟในสภาวะฉุกเฉินทั้งตัวเมืองอำเภอพร้าวได้กว่า2ชั่วโมงสอดคล้องกับสถิติไฟฟ้าดับที่เคยเกิดขึ้น โดยเลือกใช้ขนาดติดตั้งกว่า4เมกะวัตต์ชั่วโมงซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาที่รวดเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนหลักการทำงานของระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่เป็นดังนี้กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะถูกส่งไปยัง PCS มีหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้าโดยรักษาระดับแรงดันในระบบไฟฟ้า และส่งผ่านกระแสไฟฟ้าไปยังหม้อแปลงไฟฟ้าแล้วรีโครเซอร์เชื่อมโยงกับระบบจำหน่าย22กิโลโวลต์เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนของการติดตามสถานะการทำงานของอุปกรณ์ในระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่หรือ BESS สามารถติดตามได้ผ่านห้องควบคุมบริหารจัดการแบตเตอรี่หรือ Monitoring and Control Room ที่สำนักง,งานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพร้าวและยังสามารถควบคุมและสั่งการได้ ที่ศูนย์ควบคุมการจ่ายไฟเขตหนึ่งภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ผ่านระบบควบคุมการจ่ายไฟระยะไกลหรือสกาดาเมื่อเกิดไฟฟ้าดับในพื้นที่อำเภอเพรา้าวระบบสกาดาจะดำเนินการจำกัดขอบเขตพื้นที่การจ่ายไฟพร้อมทั้งสั่งการระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่เพื่อจ่ายไฟให้ตัวเมืองพร้าวอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีเวลาเดินทางไปแก้ไขซ่อมแซมจุดเกิดเหตุโดยไม่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนอกจากนี้ระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ยังมีฟังก์ชัน voltage regulation ช่วยรักษาระดับแรงดันไฟฟ้าในพื้นที่ให้อยู่ในมาตรฐานการให้บริการพร้อมฟังก์ชัน peak shaving ที่ช่วยบริหารจัดการการจ่ายไฟตามความต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงสุด ซึ่งยังมีส่วนช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าแบบดั้งเดิมได้อีกด้วยด้วยภารกิจหลักในการจัดหาให้บริการพลังงานไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพมีความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA คาดหวังว่าโครงการระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่อำเภอรพร้าจังหวัดเชียงใหม่กว่า2 2 2 2 4ครัวเรือนช่วยแก้ปัญหาไฟฟ้าดับและคุณภาพไฟฟ้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนโครงการนี้ยังเป็นต้นแบบการสร้างความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกลให้มีพลังงานไฟฟ้าที่มีคุณภาพและเพียงพอต่อความต้องการส่งเสริมการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ เพื่อรองรับพลังงานทดแทนในท้องถิ่นที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกทั้งยังเป็นการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วและเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA มุ่งมัน่นแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลด้วยการนำเทคโนโลโยีสมัยใหม่ที่มีความมั่นคงปลอดภยัยและเชื่อถือได้มาประยุกต์ใช้งาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างยั่งยืน